สวัสดีครับสำหรับตรีโกณมิติวันนี้ก็จะเป็นข้อที่ยากหน่อยแล้วกันเนาะถ้าหนึ่งบวก sin a คูณหนึ่งบวก cos a มีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนสี่ แล้วหาค่าหนึ่งลบ sin a คูณหนึ่งลบ cos a ว่ามีค่าเท่าไหร่ ทำไงครับ <laughs> อ่ะ ก็ อ่ะ เอาตัวนี้มาแล้วกันในตัวโจทย์เนี่ย คูณกันให้เรียบร้อยเลยหนึ่งบวก sin a คูณหนึ่งบวก cos a หนึ่งคูณกระจายครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณ cos a ได้ cos a เนาะ sin คูณหนึ่งได้ sin a sin คูณ cos a ได้ sin a cos a อันนี้ต้องมีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนสี่เนาะอันนี้คือคูณเสร็จแล้ว หนึ่งบวก u ย้ายไปก็เป็นลบเนาะ อันนี้ขอเขียน sin ขึ้นก่อนแล้วกันเอาแบบตามนิยม sin a บวก cos a บวกด้วย sin a คูณ cos a จะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งย้ายไปลบกับห้าส่วนสี่ ห้าส่วนสี่ลบหนึ่งก็เหลือเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะ นี่ลบด้วยความรวดเร็ว อืม ทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้แล้ว <laughs> สมการที่หนึ่งอ่ะลองเอาไอ้ตัวนี้มา ดูว่ามันคืออะไร หนึ่งลบ sin a อ่ะเอาคูณให้เรียบร้อยเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเขียนหลายรอบ หนึ่งคูณเข้าไปก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณตรงนี้นะได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบ cos a ก็ได้ลบ cos a ลบ sin a คูณหนึ่งได้ลบ sin a ลบ sin a คูณลบ cos a ลบลบคูณกันได้บวก sin a cos a ได้เท่าไหร่ หนึ่งดึงตัวร่วมออกในตัวนี้ ข้างในวงเล็บก็เหลือ sin a บวก cos a แล้วก็บวกด้วย sin a คูณ cos a เขียนห่างกันไป sin a คูณ cos a เป็นสมการที่สองที่เรา ก็คือสมการตัวนี้ถ้าแทนค่า เข้าไปได้ก็จบ อันนี้เราแทนค่ายังไม่ได้เนาะ เพราะอันเนี้ย มันเหมือนจะเหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าไอ้นี่มันไปเกิดจากเราดึงตัวร่วมออก เพราะนั้นมันติดเหมือนแปะวงเล็บกับเครื่องหมายลบอยู่ ยังทำไม่ได้ อืม อ่ะ ใช้วิธีนี้ อันนี้ต้องมีวิธีหลากหลายอยู่ในตัวเนาะ ถึงจะทำได้ ก็ข้อนี้สมมุติให้ sin A บวก cos A มีค่าเท่ากับ x เพราะฉะนั้น sin A บวก cos A ยกกำลังสอง ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ x กำลังสองเนาะ ก็ยกกำลังสองเลยก็ได้หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง สองหน้าหลัง เขียนตามลำดับ หน้าแล้วก็หลัง บวกด้วยหลังกำลังสอง เท่ากับ x กำลังสอง ได้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวนี้ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ หนึ่งบวกสอง sin A คูณ cos A เท่ากับ x กำลังสอง เพราะนั้นได้สอง sin A cos A มีค่าเท่าไหร่ครับ x กำลังสองลบหนึ่ง พอย้ายหนึ่งไปฝั่งโน้น นั้น sin A คูณ cos A มีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นั้นจะเห็นว่าตอนนี้ เรามีตัวนี้ และมีตัวนี้ ซึ่งมันจะแทนค่าในนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเราแทนไปตอนนี้มันก็ติดเป็นตัวแปร x อยู่ดี <laughs> มันไม่ได้ช่วยอะไรเขาอยากได้ค่าเนาะ เพราะนั้นเราต้องหาค่ามาให้ได้เลยว่าได้เท่าไหร่ เพราะนั้น ก็ไปดูที่สมการ ตัวนี้ นี่ สมการที่หนึ่ง sin A บวก cos A ก็คือ x sin A คูณ cos A ก็คือได้ หน้าเมื่อกี้เนาะ ก็คือตัวนี้ เพราะนั้น แทนค่าลงในสมการที่หนึ่ง ตัวแรก sin A บวก cos A ก็คือ x ก็แทนค่าไปด้วย x ตัวต่อมา sin a คูณ cos a sin คูณ cos a ก็คือสมการนี้เนาะ ก็คือบวกด้วย x กำลังสองลบหนึ่งส่วนสองเอ้ยลบหนึ่งอ่าทั้งหมดหารสอง มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะ อืมตัวนี้ ข้อนี้ยากจริงเนาะ <laughs> ตัวเลข อ่ะได้สมการกำลังสองมาแล้ว ขอลอกอีกหน้าหนึ่งนะครับ แก้สมการกำลังสองหาค่า x ได้นี่คือจบเลย x บวก x กำลังสองลบหนึ่งส่วนสองที่เรามีตอนนี้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ทำไงครับแก้สมการกำลังสองก็ทำให้เศษส่วนมันหายไปก่อน ก็เอาคอรนอคือสี่คูณตลอด อันนี้ก็ คูณตลอดคูณด้วยสี่ สี่คูณกระจายครับ ตัวแรกก็ได้ สี่เอ็กซ์ บวกด้วย สี่คูณตัวที่สองกระจายมาตรงนี้ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนสอง เท่ากับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็ได้ สี่เอ็กซ์ บวกด้วย สองเอ็กซ์ กำลังสองคูณกระจายแล้วคูณลบหนึ่งก็ได้ลบสอง เท่ากับหนึ่ง ย้ายไปฝั่งโน้น ก็ได้เรียงเลขยกกำลังด้วยก็ได้ สองเอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่เอ็กซ์ ลบสาม เท่ากับศูนย์ แยกวงเล็บได้ไหมเนี่ย อืม น่าจะยาก <laughs> นึกถึงสูตร แยกวงเล็บน่าจะยากนะ เพราะนั้นใช้สูตร x กำลังสองเท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หาค่า x ได้นี่คือเราได้คำตอบแล้วนะข้อนี้ หาด้วย สอง เอ ยากแค่ตรงนี้เนาะ a b c เพราะฉะนั้นเลยได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ b ก็ลบสี่บวกลบ b กำลังสอง ก็สี่กำลังสอง ลบสี่คูณ a ก็คือสองคูณ c ก็คือลบสาม ส่วนด้วย สอง เอ ก็คือสองคูณสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย ลบสี่บวกลบ square root สิบหก ลบอันนี้มีลบตัวนี้กับลบตัวนี้คูณกันก็ได้บวก สี่คูณสองคูณสาม สี่ สอง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ ขอเขียนด้านนี้ด้วยนะ x เลยได้เท่าเท่าไหร่ครับ ลบสี่บวกลบ square root สี่สิบส่วนสี่ ลบสี่บวกลบ root สี่สิบก็คือสี่คูณสิบ สี่คูณสิบก็เลยได้สอง root สิบเนาะ ส่วนสี่ หารแยกเลย ก็เลยได้ลบหนึ่งบวกลบ square root สิบส่วนสอง อืม เพราะนั้นค่าที่เราได้มันจะบวกหรือมันจะลบก็ต้อง มาดูที่สมการ สมการของเรา x คือ sin a บวก cos a เนาะ อืม มันก็ต้องแทนได้สองค่าเพราะโจทย์ไม่ได้บอกมา sin a บวก cos a อืม รูทสิบนี่มันเท่าไหร่ อ๋อ มันเป็นลบไม่ได้ข้อนี้ เพราะนั้น x เลยได้เท่ากับลบหนึ่งบวก รูทสิบส่วนสอง เอาทำไมเป็นลบไม่ได้ เพราะว่า อย่างที่บอก sin กับ cos เนี่ย ค่า maximum ของมันคือหนึ่ง minimum สุดก็คือลบหนึ่งเนาะ อ่ะให้ เพราะนั้นถ้าเป็นบวกทั้งคู่ก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง นี่คือ max สุด น้อยสุดก็เท่าไหร่ ลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็ได้ลบสอง แต่พอมาดูตัวเนี้ย ถ้าเกิดอันเนี้ยได้ เพราะรูทสิบนี่มัน คือค่าพายเนาะ สามจุดหนึ่งสี่ หารสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งกว่าๆ ถ้าบวกกันบวกกับลบเจอกันจะน้อยลงเนาะ แต่ถ้าลบกับลบกลายเป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่งลบกับอีกหนึ่งกว่าๆ มันจะเกินลบสอง เพราะนั้นเป็นลบไม่ได้แล้ว ข้อนี้ x เลยได้เท่ากับลบหนึ่งบวกรูทสิบส่วนสองเท่านั้น อืม โอเค รูทสิบนี่คือค่าพายเนาะ อันนี้ค่าประมาณนะ ไม่ใช่ค่าเป๊ะ <laughs> บอกเอาไว้ว่าเป็นค่าประมาณ เผื่อเอาไว้ใช้ในวิชาอื่นๆ พวกฟิสิกส์อะไรพวกนี้ใช้เยอะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่า ดังนั้น sin a บวก cos a เนี่ยเท่ากับ x ก็คือลบหนึ่งบวก รูทสิบส่วนสอง เพราะลบหนึ่งกับลบกับบวกกันหนึ่งกว่าๆค่ามันไม่เกินสองแน่นอน อืม แล้วก็ sin a คูณ cos a ได้เท่าไหร่นะ มันคือสมการนี้เนาะ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง ลบหนึ่งส่วนสองหาค่าเสร็จแล้วเราไปแทนค่าในสมการที่สองได้คำตอบเลย ในสมการตัวนี้ แทนเข้าไปด้วยตัวนี้จะได้คำตอบอืมข้อนี้ยากจริง <laughs> แต่ก็ยังไม่ยากเกินไปเนาะเอออันนี้กำลังสองเขียนหล่นไป ได้เท่าไหร่ครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังก็ได้ลบรูทสิบอืมบวกหลังกำลังสอง สิบกำลังสองโอ้ได้สิบส่วนสี่อืม ลบหนึ่งส่วนสองอ่าอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยสิบส่วนสี่คิดเลข <laughs> ยากตรงคิดเลขนี่แหละอืมอืมส่วนสองยาวไว้ก่อนเลย เอาวงเล็บออกได้เลยนะ เพราะว่าคืออันนี้มันแค่บวกลบกันอยู่กับตัวหลังเนาะ ลบ ลบ ลบหนึ่งกับบวกหนึ่งหมดไป ก็เหลือสิบส่วนสี่ สิบส่วนสี่อืมอ้าวไอ้นี่คือเอ้ยก็ถูกแล้วนี่หว่าอืมอ่ะโอเค น่าจะใช่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืม <laughs> อันนี้กำลังคิดเลข คิดยาวๆอยู่ในหัว <laughs> ได้สิบส่วนสี่ก็คือ ตัดไปเศษส่วนอย่างต่ำ สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ เศษห้าส่วนสอง ลบรูทสิบ ทั้งหมดหารสอง ก็เลยได้เศษห้าส่วนสี่ ลบรูทสิบส่วนสอง แค่นี้เนาะ โอเค แทนค่าในสมการที่สอง แทนในสอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าหนึ่งลบไซน์ซีตาไซน์ A ตัวเนี้ย จะหนึ่งลบ cos A ตัวเนี้ยที่โจทย์ถามเนี่ย มันมีค่ากับสมการที่สองเนาะ วุ่นวายจริง หนึ่งลบไซน์ A แล้วก็บวกตัวนี้ โอเค โอ้ใช้กับวิธีทำเยอะมาก หนึ่งลบไซน์ A บวก cos A บวกด้วย sin A คูณ cos A แทนค่าเข้าไปครับ หนึ่งลบ sin A บวก cos A ได้เท่าไหร่ คิดไว้แล้วนะเมื่อสักครู่ ตัวนี้ ลบหนึ่งบวกรูทสิบส่วนสอง บวกด้วย sin a คูณ cos a sin a คูณ cos a คือตัวนี้ ห้าส่วนสี่ ลบรูทสิบส่วนสอง ได้เท่าไหร่ หนึ่ง เครื่องหมายลบกระจายเข้าไป ลบลบเป็นบวกหนึ่ง ลบ บวก ลบเจอบวกเป็นลบ รูทสิบส่วนสอง บวกห้าส่วนสี่ ลบรูทสิบส่วนสอง อันนี้ตัวเลขบวกกันให้เรียบร้อยเลขที่ไม่ติดรูท สองบวกเศษห้าส่วนสี่ ลบ รูทสิบ กับรูทสิบรวมกันก็ได้ลบรูทสิบเฉยๆ ส่วนสองหายไป พอลบรูทสิบเจอลบรูทสิบได้ลบสองรูทสิบแล้วหารสองข้างล่างเนาะ สี่สองแปดได้สิบสามส่วนสี่ ลบ square root สิบเรียบร้อยคำตอบ ลองไปเปิดทวนดูนะ ข้อนี้ถือว่าคิดเลขยากพอ พอสมควร ยากทั้งวิธีการกว่าจะนึกออกเนาะ แล้วก็ ตัวเลข วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ